แปดสิบห้า ปีไสใหญ่ ตามรอยพระบาททุกยาตรา สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน
อันอำนาจใดๆในโลกนี้ ไม่เห็นมีเปรียบปานการศึกษา สร้างคนหาไม่ได้ในโลกา ขึ้นจากผู้ที่หาค่าไม่มี ประพันธ์โดยหม่อมหลวงปิ่นมาลากุล เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ กระผมนายศักดาวิทย์ชัยแก้ว แปดสิบห้า ปีสายใหญ่ ตามรอยพระบาททุกยาตรา สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน รากฐานของตึกคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษา การศึกษาจึงหมายถึงกระบวนการที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของมนุษย์ให้ดีขึ้น งานด้านการศึกษาเป็นงานที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งของชาติ ชาติจะดีได้จะต้องมีการศึกษาเป็นองค์ประกอบหลัก พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรี สถาบันอุดมศึกษา นามเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราชสายใหญ่ ถือกำเนิดขึ้นมีพัฒนาการอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน ถ้าความงามจากธรรมชาติเป็นอาภรณ์ประดับนครศรีธรรมราชฉันใด ความงามที่ได้รับการบ่มเพาะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราชสายใหญ่ ย่อมเป็นอาภรณ์ประดับประเทศชาติฉันนั้น ปรัชญาอันสูงค่าของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราชสายใหญ่ ย้ำหนักแน่นในการเป็นสถาบันอุดมศึกษา เพื่อผลิตบัณฑิตวิชาชีพ ที่มีความสามารถในการบริหารจัดการด้านอาชีพ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี การเกษตร และการบริการ โดยสร้างองค์ความรู้บนพื้นฐานของความรับผิดชอบต่อสังคม ไม่เคยหยุดนิ่งในการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนที่ทันสมัย คณาจารย์มีความสามารถในการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เป็นที่ยอมรับ บัณฑิตมีอัตลักษณ์เด่น มีทักษะการสื่อสาร เชี่ยวชาญปฏิบัติ สร้างความภาคภูมิใจให้กับมหาวิทยาลัย ที่มุ่งมั่นหล่อหลอมให้เป็นคนดีและคนเก่ง ทั้งหมดนี้คือคำตอบของการศึกษาที่ควรได้รับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานนาม ราชมงคลศรีวิชัย เมื่อวันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบแปด สิริมงคลอันสูงสุด เป็นสิ่งเตือนใจในฐานะสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกของจังหวัดนครศรีธรรมราช ดังนั้นในการสร้างบ้านเมืองให้มั่นคง และมีความเจริญอย่างยั่งยืน จำจะต้องพัฒนาคนให้ถึงพร้อมทางด้านศีลธรรมจรรยา วิชาสามัญและวิชาชีพ เพราะเป็นการปูพื้นฐานอย่างสำคัญ ในการพัฒนาคนให้เป็นคนดีมีความสามารถ ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างเสริมความเจริญมั่นคงของบ้านเมืองต่อไปในวันข้างหน้า โดยมีความสุขและความพอใจของทุกคนเป็นจุดมุ่งหมาย ดังคำกล่าวที่ว่า จะปลูกพืชเราก็ต้องเตรียมดิน จะกินต้องเตรียมอาหาร จะพัฒนางานต้องพัฒนาคน จะพัฒนาคนต้องเริ่มที่จิตใจ จะพัฒนาสิ่งใดต้องเริ่มที่ตัวเรา นำไปสู่การพัฒนาชุมชนและสังคม สาม ประการคือ หนึ่ง สร้างพื้นฐานให้มั่นคง โดยให้ประชาชนพอมี พอกิน พอใช้ สามารถพึ่งตนเองเสียก่อน จึงค่อยสร้างเสริมความเจริญก้าวหน้าในระดับที่สูงขึ้นไป ประการที่สอง สร้างชุมชนให้เข้มแข็ง พึ่งตนเองได้ เน้นการพัฒนาที่สอดคล้องกับความสามารถและความต้องการของชุมชน ทรงนิยมใช้ศัพท์ว่า ระเบิดจากข้างใน หมายความว่าชุมชนมีความเข้มแข็งพร้อมที่จะรับความเจริญจากโลกภายนอกแล้ว มิใช่การยัดเยียดนำความเจริญจากภายนอกเข้าไปให้ และประการที่สาม ประการสุดท้าย ใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม เน้นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในพื้นที่อันเป็นหลักสำคัญในการพัฒนา โดยยึดหลักการปรับปรุงหรือดัดแปลงทรัพยากรธรรมชาตินั้นๆ ให้เกิดประโยชน์แก่คนส่วนใหญ่ได้มากที่สุด นี่เป็นเพียงแนวคิดหนึ่ง ที่พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสแก่ปวงประชา เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของใต้ฟ้าให้ดีขึ้น ทำให้คนไทยทุกหมู่เหล่าต่างรัก เคารพ และเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ พระองค์ทรงเปี่ยมไปด้วยพระปรีชาสามารถ และเพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรม ที่ยังประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์ ดังที่นายเชษฐชาญเจริญเวชพิพัฒน์กล่าวไว้ว่า พระองค์ทรงเป็นมหาปราชญ์แห่งแผ่นดิน พระภูมินทร์นักประพันธ์ ราชันจอมขีตศิลป์ พระภูบดินทร์ยอดนักกีฬา พระบิดาแห่งฝนหลวงของปวงราช พระจอมปราชญ์แห่งผืนป่า พระผ่านฟ้านักปกครองประเทศ พระเกษตราธิบดีทฤษฎีใหม่ พระภูบไดยนักนิติศาสตร์ พระปิตุราชปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีวา กษัตรานักประดิษฐ์ พระนริศนักบริหาร พระนรบาลนักสหกรณ์ พระภูธรครูแห่งแผ่นดิน พระจักรินนักพัฒนา พระราชานักจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และพระนรนาถปราชญ์แห่งน้ำ ด้วยพระราชกรณียกิจคณานับประการ เราจึงภาคภูมิใจและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ได้อยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แม้รอยพระบาทที่พระองค์ก้าวเดินไปจะไกลแสนไกล ขอเพียงเราตัดสินใจแล้วก้าวเดินตาม วันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนต้องลงมือทำ น้อมนำศาสตร์พระราชามาพัฒนาให้ยั่งยืน เราชาวไทยขอดำเนินตามรอยพยุคลบาทด้วยการนำความรู้คู่คุณธรรมไปปฏิบัติใช้ในการพัฒนาประเทศ โดยยึดหลักการมีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิด สิ่งเล็กๆที่เริ่มต้นนี้จะนำประเทศไปสู่เป้าหมายอย่างยั่งยืน และช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวไทยให้ดีขึ้นได้ เพราะผมเชื่อว่าทุกคนมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้า ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะจับมือกันเพื่อสร้างสรรค์โลกแห่งอนาคตที่สดใส ทุกสิ่งจะเป็นจริงได้เพียงลงมือทำ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราชสายใหญ่ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมปรับเปลี่ยน สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนของประเทศไทยและโลกของเรา ขอบคุณครับ